<laughs> รอนาเขาบ่เห็น หมายอาจารย์
เออ
มันเป็นจังได๋คือหมันถึงน้ำติดลมอยู่นี่ฮะ
เว้ยไผว่าลมมันบ่ได้ติดแล้วนี่
โอ้ย
จอดกินน้ำจอดกินน้ำ
โอ้จอดกินน้ำมาซื้อ
แม่น
คือจอดท่ายากแท้
โอ้ยจอดธรรมดาโลกบ่จำ
แม่นอยู่ดอก จอดธรรมดาโลกบ่จำว่าซั่น
อย่าไปหาว่ารถติดเด้มันบ่ได้ติดเด้ตัวไปถามไผก็ได้เขาบ่ว่ารถติดเด้นี่
เออ
เออ
คัน
รถบ่ได้ติดเขาจอด
รถติดแต่ตัวมันดึนๆๆๆอยู่นี่
เออแม่น
เออ
รถบ่
นี่คันรถดับมันสิเป็นแนวนี้บาดคันรถดับนี่ นี่แม่นอยู่บ่ เออเนาะสวัสดีครับพี่น้อง อาจารย์ต่อมสายหมานครับหมานทั้งติดลมหมานทั้งงานหลายครับ วันนี้พามาอยู่กับหนางานถมสาเหมือนเดิมครับ สาลูกที่สองนะครับหรือว่าหน่วยที่สอง เหมาอยู่ที่20,000 บาทครับถมเป็นให้หน้าเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ถมในประมาณเกือบ เลยเครื่องมาแล้วนะครับหน่วยบ่ใหญ่ครับหน่วยนี้ แต่ว่าได้มากกไม้ออกหลายต้นแล้วก็ลากดินไกลนะครับก็เลยเหมา สูงในจักหน่อยครับ พูดครับลากดินมาแต่พุ่น ต้นไม้ก็ออกมาสู่ต้นแล้วนะครับมันบ่ได้ทายน้อยคนทายให้ เสียเบี้ยวบนก็บ่ได้มานำนะครับอยู่กันสองคนครับลงทาย หนูก็บ่ได้ครับมันสิบ่แล้วนะ มีโอกาสก็ค่อยลงมาถ่ายทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพราะได้ให้พ่อแม่พี่น้องชม เอาสิดึงมันขึ้นจากลมกันพี่น้องก็มันเฮ็ดหยังน่ะแต่ละมื้อนี่เฮ็ดแต่ท่ายากๆ
บ่ได้ลม
ฮะ
บ่ได้ลม จอดเศร้าเมื่อย
ไม่ลมอีกแล้ว
บ่
จอดเศร้าเมื่อยได้จอดเมื่อยตื้มถือโสยางรออยู่นี่
อยู่ไสมันลมอยู่ไสมันบ่ได้ลมได้จอดไว้ซื่อๆจักหน่อยก็เฮ็ดได้
เอารอนานเสียไปไหน
โอ้ถอดเอาไปฝาบ่หั่น มันบ่มีล้อจังว่ามันลงแรงซั่น บ่ได้ลมได้อย่าไปหาว่ารถลมหลายคน
คอนเทนต์พี่น้องคอนเทนต์อีกแล้ว ผมล่ะก็แต่งเป็นให้หน้านะครับปรับให้เสมอกัน ดึงมันขึ้นก่อน แล้วก็สิมาลากดินส่งลงมาสาครับ ยากหลายพี่น้องคนไทยคลิปให้ก็บ่มี กะ รถมันไม่ดอกยางแนวแล้ว โอ้โหเป็นตาย่านเลยเนี่ยบาด ไปบ่ ไปบ่ ยานความบ่
แล้วที่ว่ามันลมแหน่กอดเข้ามีแห้งซื่อ
เออ
หลายคน
ร้อนมากเลยนะ พี่น้องพี่น้องพาเก็บปลาเผาแล้วมันมีปลาให้เผา โอ้โห สายหมานพี่น้องสายหมาน หาคนถ่ายคลิปตอนดันดินกับมุ้ย
เอาสัตว์
<laughs>
เอานี่ก็ใส่คือกันล่ะ
นี่จะใส่ โล่ใส่เครื่องโล่ด้วยเนาะ ถมเต็มไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ไล่ลงมาให้มันเสมอ แล้วก็แต่งเป็นให้หน้านะครับมัน เห็นไหมพี่น้องปลามันก็ตรงนั้นครับ สมัยนี้เขาบ่ต้องสูบยากว่าซั่น ด้านหน้าออกก็ยาวโลดโอ้นั่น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  อ่านขึ้นมาอีกแล้วครับเผากินนะครับบาด พี่น้องพอดีน้องไส้แถว อำเภอกุดขปุ่นมาเลดน้ำครับเลยเพิ่นขับให้ เขาได้ถ่ายคลิปครับ เสียแม็ก มันแหลมทองครับ FC ทั้งกุดขปุ่นมาเลดน้ำ ไล่ดินลงสระนะครับ แต่งเป็นไฮ่นานะครับ เป็นไฮ่ใหญ่แปลงใหญ่ แล้วก็ปรับให้เสมอแล้วก็ตีคันคูอ้อมนะครับนี่ เพื่อนเนี่ยบ่
เด็ก
โอ้
ไอ้พันหนึ่งว่า ไอ้พันหนึ่งก็ฝากว่า
ครับครับ นี่แหละพี่น้องก็มาตอนเก็บงานคันมันว่างได้ลงมาถ่ายกันยังสิถ่ายให้ชมใหม่นะครับ เพราะว่าอย่างนี้ก็ยากหลายพี่น้องมันบ่มีไผมานำครับเองถ่ายเองครับ ทั้งเทื่อสิถ่ายดูก็บ่ได้ครับเนี่ยเอามาเฮ็ดงานนำเพิ่น จอดดูนก็บ่คือนะครับย่านเจ้าของนาเพิ่นว่าให้ย่าน ทีมงานร่วมงานกันก็มันก็น่าเกลียดนะครับ จอดดูหลาย ถ้าเป็นไปได้คันมัน ยอดวิวดีก็สิจ้างคนมาถ่ายให้ดอกครับ ตอนนี้ก็ไล่ดินลงมาให้ เพราะว่าดินหม่องนี้มันสูงกว่าหมู่นะครับไล่ลงมาใส่สระให้มันเต็ม แล้วก็ปรับให้เสมอกันนะครับ แล้วก็ตีคันคูอ้อมก็คือจบงานเก็บงานส่งงานนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ